จังหวัดยะลาค่ะ ประกาศเจตนารมณ์เมืองสิทธิมนุษยชนแห่งที่ หก ของประเทศไทย สถาบันสิทธิมนุษยชนและสันติศึกษาเทศบาลนครยะลา ได้ร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู ขับเคลื่อนเมืองต้นแบบ สถาบันสิทธิมนุษยชนและสันติศึกษามหาวิทยาลัยมหิดล ร่วมกับเทศบาลนครยะลาจัดโครงการประกาศเจตนารมณ์พัฒนาเมืองสิทธิมนุษยชน ณ ห้องประชุมเทศบาลนครยะลา โดยมีนางสาวปิติการ สิทธิเดช กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเป็นประธานเปิดงาน กิจกรรมในครั้งนี้มุ่งสร้างความเข้าใจและความร่วมมือในการพัฒนาและสร้างเมืองสิทธิมนุษยชน เมืองที่ดูแลประชาชนอย่างเท่าเทียม ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนและผลักดันให้เกิดกลไกปกป้องสิทธิอย่างยั่งยืนค่ะ
ทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกุสุมากูใหญ่ผู้อำนวยการสถาบันสันติศึกษา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้กล่าวว่ามหาวิทยาลัยทั้งสองแห่งมีพันธกิจร่วมกันในการทำงานเพื่อสังคม และร่วมกันผลักดันสันติภาพสิทธิมนุษยชนมาโดยตลอด การพัฒนาเมืองสิทธิมนุษยชนในครั้งนี้ก็เป็นการสร้างกลไกประกันสันติภาพตามมาตรฐานสากลค่ะ